มโนปุพพังคมาธมา มโนเสฏฐามโนมยา มนสา เจปะสันเนนะ ภาสติวากะโรติวา ตโตนังสุขมเนวติ ฉายาวะอนุปายินี แปลว่าธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ
ถ้าบุคคลมีใจดีแล้ว ก็จะทำให้การพูดการทำดีตามไปด้วย เพราะความดีนั้นเป็นเหตุ
ความสุขย่อมติดตามมา เหมือนเงาติดตามตน ฉะนั้น
พระพุทธดำรัสนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสปรารภถึงบุตรเศรษฐีคนหนึ่ง
ชื่อมัฏฐกุณฑลี ซึ่งตลอดชีวิตไม่เคยสั่งสมบุญกุศลอะไรเลย เพราะบิดาเป็นคนตระหนี่ไม่ชอบการทำทาน ต่อมาได้นอนป่วยอยู่ที่หน้าประตูบ้านใกล้จะตาย ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมายังหน้าบ้าน ได้ทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์ เพียงเท่านี้ตายแล้วก็ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และต่อมาก็ได้มาทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับบิดา จนบิดาเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันทั้งคู่ จากอุทาหรณ์นี้ได้สอนเราว่าการทำใจให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนั้น ย่อมทำให้ใจผ่องใสนั้น เราจึงควรทำใจให้ผ่องใสด้วยการระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย
อยู่อย่างสม่ำเสมอ และควรทำในขณะที่เรากำลังแข็งแรง เพราะจะทำให้เราสามารถสร้างบุญได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ